รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับ วันนี้ผมแล้วก็บริษัท World Class Innovation พาทุกท่านเข้ามาชมสวนลำไยแห่งหนึ่งอีกแล้วนะครับ เป็นสวนที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัทเราก็คือ3เกลอเวิลด์แพลนท์นั่นเอง ซึ่งจะเป็นสถานที่ไหนเรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครเจ้าของสวนครับ
นี่ค่ะ
อ้าวคุณพี่คนนี้ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่สโน
พี่สโหนนะครับ เป็นเจ้าของ
เจ้าของสวน
สวนลำไยแห่งนี้ สวนลำไยแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ไหนครับ
หมู่2เทพนิมิตจ้ะ
หมู่2เทพนิมิตรคือตำบลเทพนิมิตรอำเภอ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พื้นที่สวนลำไยแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
10 ไร่จ้ะ
10 ไร่จำนวนต้นประมาณสัก
170 ต้น
170 ต้นนะครับ ส่วนคุณพี่ชื่อ
ตู่ครับ
คุณพี่ตู่นะครับ คุณพี่ตู่นี่เป็นผู้ที่แนะนำ
ครับผม
ให้พี่สโหนได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อ๋อนะครับสวนลำไยของคุณพี่สโหนเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ครับผม ครับ เวอร์แพน
ประมาณ10 ปีจ้ะ
10 ปีเก็บเกี่ยวผลผลิตมาอยู่ได้เรื่อยๆทำเองกับมือเลยนะครับ
จ้ะทำเองจ้ะ ใช่
คุณพี่สโหนได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ยังไงครับ
พี่ชอบเปิด YouTube ดูจ้ะเรื่องการเกษตร
อ๋อชอบเปิด YouTube ดูทางการเกษตร
จ้ะ จ้ะเพราะว่าอันไหนตัวไหนยาดีพี่จะเปิดแล้วก็ศึกษา
แล้ว พี่เปิดเป็นปกติหรือว่าพี่เปิดเพราะ
พี่ชอบเปิดแบบว่าตัวไหนยาดีไม่ดีพี่จะเปิดดูตลอดพวก
อ๋อจะเปิดศึกษาดูตลอด
YouTube เกี่ยวกับการเกษตร จ้ะ
แล้วที่ศึกษาเนี่ยคือเนื่องด้วยต้นลำไยของพี่สโหนนี่มันประสบปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า
มัน คือบางต้นมันจะเป็นเชื้อโรคแบบรากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยพี่ก็อยาก
รากเน่าโคนเน่า
จ้ะพี่ก็อยากศึกษาดูว่าทำยังไงให้ใบเขียวเข้มขึ้นแล้วก็สุขภาพต้นไม้ดีขึ้นพี่ก็อยาก
อ๋อ
ทดสอบดู
แล้วไปเปิดไปเจอสามเกลอเวิลด์แพลนท์พอดีแล้วก็เลยไปเจอกับพี่ตู่พอดี
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งพี่ตู่
เขาก็ใช้อยู่จ้ะ
ใช้มาอยู่แล้วครับ
ใช้อยู่แล้วพี่ตู่ทำอะไรอยู่ครับปลูกอะไรอยู่
ทำลำไยเหมือนกันครับผม
ทำลำไยเหมือนกันใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์มานานยังครับ
ปีนึงครับ
ปีหนึ่งอ๋อมาเจอพอดีเลยแล้วก็สอบถามกันพอดีพี่ตู่ก็เลยแนะนำให้พี่สโหนได้ลองใช้ซึ่งปัญหาที่พี่สโหนเจอคือรากเน่าโคนเน่าแล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมครับพี่
ใช่จ้ะ มันจะมีแบบใบจางสีซีดๆอะไรนี่
เอาสีซีดใบสีซีดซีด
จ้ะ จ้ะ
เหลือง
ลูกเป็นยังไงครับ
แคระแกนจ้ะ
แคะแกนไม่สมบูรณ์
จ้ะ
แล้วก็เลยเปิด YouTube ไปเจอพอดีแล้วเจอพี่ตู่ก็เลยสอบถามเอามาใช้เลย
จ้ะ
พี่กล้าเอามาใช้เลยเหรอเขาแนะนำอ่ะพี่สโหนถามจริง
กล้าจ้ะชอบวัดใจจ้ะ
ชอบวัดใจ แน่นอนผมดูสภาพต้นที่พี่บอกอะว่าใบซีดแค่ไอ้ลูกแค่แกมันไม่ใช่แล้วนะแล้วพี่ได้ใช้หรือยังต้นเนี่ยได้ใช้แล้วใช่ไหม
ใช้แล้วจ้ะ
ใช้มาประมาณไหนละ
ใช้มา ประมาณ4 ครั้งแล้วค่ะ4 รอบแล้ว
ฉีดพ่นไปทั้งหมด4รอบกี่วันรอบครับ
ก็10 วันมั่ง10 กว่าวันมั่ง
10 วันมั่ง10 กว่าวันมั่งรอบ4รอบนั่นหมายถึงประมาณสักเดือนกว่าๆเองที่ใช้3เกลอเวิลด์แพลนท์ไป
สภาพใบเขียวเข้มขึ้นจ้ะ
เขียวเข้มขึ้นแล้วลูกเป็นไงครับ
ก็ดีกว่าเก่า
คำว่าดีกว่าเก่านี่มันให้เห็นชัดเจนว่า
คือ ก็ เห็นชัดจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วมันจะเป็นลูกแดงๆ เวลาเลี้ยงลงมาเก็บมันจะผิวไม่ค่อยได้
ผิวไม่ได้ทีนี้พอฉีดพ่นไป 3-4 ครั้งเนี่ยสิ่งที่เห็นคือ1ใบเขียวเข้ม
ใบเขียวเข้มแล้วก็ผิวมันจะเหลือง
ผิวของลำไยเหลือง
จ้ะมันจะนวลขึ้น
นวลขึ้นเหลืองขึ้น
จ้ะ จ้ะ
แล้วไอ้ต้นที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าพี่ได้ฉีดไหมได้พ่นไหม
ฉีดจ้ะฉีดพ่นลงดินมั่งอะไรมั่ง
ฉีดใส่ทั้งต้นด้วยทั้งลงดินด้วยเลยแล้วเป็นไงไอ้ที่เป็นรากเน่าโคนเน่า
ใช่จ้ะ ก็ดีขึ้นเขียวขึ้น
แทบจะไม่หลงเหลือความเหลืองแล้วนะ
จ้ะเพราะว่าต้นนี้มันรากเน่าพี่ก็โกยให้มันแดดส่องแล้วก็ให้เชื้อราไม่มีเชื้อราแล้วพี่ก็ฉีดลงดิน
โกยหญ้าโกยอะไรออกนะแล้วก็ฉีดพ่นลงดิน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
พี่สโหนใช้ครบทั้ง3ตัวเลยไหม
ครบจ้ะ
นั่นคือ1กรดอะมิโนสำหรับพืช2ไคโตซาน
ใช่จ้ะ
แล้วก็3สารปรับปรุงดิน
ปรับปรุงดินจ้ะเพราะว่าพี่อ่านในป้ายนั้นมันจะมีแบบว่ามูลไข่ไก่มูลขี้วัวอะไรเงี้ย
ครับ
จ้ะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์พี่ก็จะลองต้องทดสอบ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าลองใช้ดูซิลองวัดใจดูซิมันเป็นยังไงทีนี้พอใช้มาแล้ว 3-4 ครั้งประมาณเดือนกว่าๆพี่สโหนมีความรู้สึกแบบไหน
ก็การเปลี่ยนแปลงของลูกจ้ะ
การเปลี่ยนแปลงของลูกดีขึ้น
ดีขึ้น
ใบดีขึ้น
จ้ะ
มั่นใจกับ3เกลอเวิลด์แพลนท์นี่นะ
มั่นใจจ้ะ
จะใช้ต่อไหม
ใช้ต่อจ้ะ
ใช้ต่อแน่นอนส่วนพี่ตู่นี่ก็ใช้เองมาปีหนึ่งแล้วปีนี้เป็นไงผลผลิตของพี่ตู่
เป็นที่น่าพอใจครับ
เป็นที่น่าพอใจนะไม่งั้นไม่กล้าแนะนำพี่สโหนแน่ๆใช่ไหม
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาช่วยดูแลสวนแห่งนี้แล้วตอนนี้สภาพลำไยอย่างที่เราเห็นนะครับลูกก็คือถือว่าผิวดีขึ้นอีกกี่วันครับจะได้เก็บ
อีกประมาณ15
ประมาณ
วัน
15 วันได้เก็บอยากให้พี่ทั้งสองครับฝากหน่อยครับว่าเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่กล้าที่จะใช้พี่สโหนฝากนิดนึงครับ
จะลองเปิดใจมาใช้เวอร์แพนดูค่ะแล้วจะได้ผลผลิตที่ดีค่ะใบจะเขียวเข้มแล้วลูกก็จะเสมอกันหมดผิวก็จะสวยจ้ะ
มั่นใจแล้วเพราะว่าปีหน้าเป็นลังแน่ๆเนี่ยนะครับส่วนพี่ตู่ครับฝากอะไรเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่ยังไม่กล้าใช้
มั่นใจค่ะ ปีหน้าจะซื้อยกลังจ้ะ
ก็เหมือนกันละครับ เพราะว่าถ้ากล้าเปิดใจหน่อยนึงก็จะเห็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสวนของเราครับผม
ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าบริษัท World Class Innovation ของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยที่เรียกว่า3เกลอเวิลด์แพลนท์ตัวแรกนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับเป็นกรดอะมิโนสำหรับพืชตัวที่2เป็นไคโตซานสำหรับพืชนะครับซึ่งมีทั้งแบบผงและแบบน้ำและที่สำคัญนะครับสูตรนี้เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ใช้ง่ายละลายไวครับเป็นสูตรที่เราถือว่าพัฒนามาตอนนี้ก็คือขั้นสุดของณเวลานี้แล้วและอีกตัวหนึ่งนะครับอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรของแท้ต้องมีนี่ครับหญิงเกษตรใส่มงกุฎนะครับแบบบนแขนเสื้อของผมของแท้ๆนะครับสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับย้ำนะครับระวังของ ลอกเลียนแบบของที่ตอนนี้นะครับแอบอ้าง เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านไปลองใช้แล้วให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกใช่ไหมพี่สโนใช่ไหมพี่ตู
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
ให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับ ต้นไม้ไม่โกหกครับ มีแต่คนนั้นแหละที่โกหก เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจครับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับที่ให้โอกาสกับบริษัท World Class Innovation ของเราได้เข้ามาเที่ยวชมสวนแล้วก็ความสำเร็จความสุขใจของพี่ทั้งสองที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวอร์แพนของเราต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันในคลิปต่อๆไปกันอีกเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะพาท่านไปชมไปพบกับแฟนพันธุ์แท้ของสามเกลอเวอร์แพนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพน สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้างเย้